สวัสดีครับ iOS 17 มาพร้อมกับคุณสมบัติใหม่ของ AirDrop ที่เราคุ้นเคยกันดี ในการส่งหรือแชร์ไฟล์ เช่น การแชร์รูปหรือวิดีโอ โดย Apple ได้ทำให้คุณสมบัตินี้ใช้งานง่ายและน่าใช้ขึ้นไปอีก จากเดิมเวลาที่เราส่งไฟล์ เช่น ส่งไฟล์รูปให้กับ iPhone เครื่องอื่นๆ ในหน้าจอเมนูแชร์ เราต้องเลือก AirDrop จากนั้นแตะเลือกชื่อที่ต้องการแชร์ แต่ใน iOS 17 แค่เอา iPhone ที่ติดตั้ง iOS 17 เอาด้านบนของตัวเครื่องมาวางใกล้ๆกัน ไม่จำเป็นต้องแตะกันนะครับ การแชร์และส่งไฟล์จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติทันที พร้อมเสียง การสั่น และเอฟเฟกต์ที่เจ๋งมากๆ เพิ่มลูกเล่น เพิ่มเสน่ห์และสีสันในการส่งไฟล์ในแบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อนบน iPhone เลยครับ เราไปดูตัวอย่างการใช้งานกันครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเอฟเฟกต์และแอนิเมชันว้าวมากๆเลยครับ เพียงเท่านี้การส่งไฟล์ก็สำเร็จเรียบร้อย เราสามารถเปิดดูไฟล์ที่ได้รับมาได้เลยครับ จากนี้ไปการใช้ AirDrop จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วครับ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ iOS 17 ยังมาพร้อมกับคุณสมบัติ NameDrop ในการแชร์ข้อมูลรายชื่อของเราให้กับคนอื่นๆได้ง่ายสุดๆ แค่เอา iPhone ที่ติดตั้ง iOS 17 เอาด้านบนของตัวเครื่องมาวางใกล้ๆกัน ไม่จำเป็นต้องแตะกันนะครับ ข้อมูลรายชื่อการติดต่อของตัวเราจะถูกแชร์ไปยังอีกเครื่อง และข้อมูลจากอีกเครื่องก็จะถูกแชร์มาที่เครื่องของเราเช่นกัน พร้อมเสียง การสั่นและเอฟเฟกต์ที่น่าดูมากๆ เพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS 17 แล้ว ไปลองใช้งานกันได้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการใช้คุณสมบัตินี้ก็สามารถปิดได้ง่ายๆ โดยในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า แตะทั่วไป แตะ AirDrop ด้านล่างสุดของหน้าจอ Apple ได้เพิ่มสวิตช์นำอุปกรณ์ทั้งสองมาไว้ใกล้กัน เพื่อให้เราเลือกเปิดหรือปิดคุณสมบัติใหม่ในการทำงานของ AirDrop เลือกเปิดหรือปิดการใช้งานได้ตามต้องการเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ